เรื่องไฝยังมีเกร็ดความรู้ทางศาสตร์โหงวเฮ้งมาบอกกันอีกนะคะใน EP 2 มาติดตามดูว่ามีไฝตรงไหนจะเฮงปังรวย EP 2 ค่ะ รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ
สนับสนุนโดย แปรงสีฟัน Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน
ไฝแรกเลยนะคะ บริเวณแก้มค่ะ ช่วงกลางขึ้นไปจนถึงด้านบนใบหน้านะคะ ไฝบริเวณนี้นะคะ มีความเชื่อกันว่าอาจจะเสียของรักนะ เกี่ยวกับธุรกิจนะคะ มีแนวโน้มอาจจะโดนเรื่องของการโกงกันนะคะ แต่ว่ามีเสน่ห์ค่ะ ถ้าเรานะคะไม่อยากเอาออก ไม่อยากจี้ออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฝหรือขี้แมงวันเนี่ย สำหรับผู้ชายนะคะ อยู่ด้านซ้ายได้ค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะ อยู่ด้านขวาดีค่ะ โอเคเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ไฝที่ตานะคะ หรือเปลือกตา ระวังเรื่องเกี่ยวกับการโดนหลอกหรือโดนขโมยค่ะ ติดขัดเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ และเมื่ออายุเดินมาถึงจุดตรงที่ 35-40 ปี ยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ แถมนะคะ ดวงตาไม่ควรมีตำหนิด้วยค่ะ เช่นการมีแผลหรือรอยเย็บจากศัลยกรรมค่ะ ถ้าหากจะทำตา2ชั้นนะคะ ให้มีแผลเล็กที่สุดหรือไม่มีเลย หรือถ้าไม่ทำเนี่ยก็สามารถใช้สติกเกอร์ตา2ชั้นติดแทนก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะ อาจจะไม่ได้ถูกหลอกถูกอะไรแบบนั้น แต่ว่าอันนี้เป็นการบ่งบอกนะคะ เขาเรียกว่าความหมายมันไว้ก่อนนะ ถ้าเราระวังได้ก็ดีค่ะ ต่อไปนะคะ ไฝใต้ตาค่ะ มีเสน่ห์ค่ะ แต่ให้ระวังเรื่องมือที่3นะคะ จริงๆแล้วไฝใต้ตาเนี่ยในความเชื่อของเรื่องโหงวเฮ้งเนี่ยนะคะ คนคนนั้นเนี่ยก็จะบ่งบอกลักษณะได้นะว่าอาจจะเป็นคนเศร้าง่ายนะ ร้องไห้ง่ายนะ หรือว่ามีดราม่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเนืองๆนะ ก็จะเป็นคนที่บ่อน้ำตาตื้นง่ายๆเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปไฝบริเวณคางค่ะ ข้อดีนะคะ จะมีบริวารลูกน้องเยอะเลย แต่ชีวิตอาจมีความวุ่นวายเพราะคนเยอะลูกน้องเยอะก็ได้ค่ะ สำหรับไฝบริเวณคางนะคะ ถ้ามีแล้วมีหนวดยาวออกมาเนี่ย ถือว่าดีนะคะ ไม่ควรตัดออกค่ะ ไว้หนวดไปแบบนั้นนะ ไม่ควรเอาออกเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ มาต่อกันที่ไฝที่อยู่เหนือคิ้วค่ะ ความเชื่อโหงวเฮ้งนะ มีโอกาสหรือแนวโน้มนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการลักขโมย บ้านอาจจะโดนโจรกรรมลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเป็นความเชื่อแล้วกันนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะตัดออกนะ เพื่อความสบายใจเนี่ย ให้ถามคุณหมอว่าพอตัดแล้วเนี่ยจะมีรอยเป็นบุ๋มไหมนะคะ ถ้าเป็นบุ๋มอีกนะคะ ก็จะเสียเนินอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ไฝตรงใบหูค่ะ ตรงบริเวณหูนะ หรือขี้แมงวันที่ปากเนี่ยนะคะ ระวังเรื่องราวอุบัติเหตุทางน้ำค่ะ แต่ก็จะดีเรื่องบริวารค่ะ แก้ดวงนะคะ คนที่มีไฝ ตรงปากนะคะ อาจจะแต่งงานกับคนต่างชาติหรือแต่งงานช้าหน่อยนะคะ เลยวัย 40 ปีขึ้นไปแล้วก็สามารถทำได้ค่ะ ไฝที่ลำคอค่ะ อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับไทรอยด์ภูมิแพ้นะคะ แต่เรื่องดีคือมีเสน่ห์ โชคดีเรื่องคู่ครองค่ะ ถ้ามีตั้งแต่เกิดเนี่ยดีมากๆนะคะ แต่ถ้ามามีทีหลังนะหรือมาแต้มเอานะไม่ควรทำเลยค่ะ เพราะว่าเป็นของที่ไม่ใช่ของจริงค่ะดังนั้นนะคะมีข้อยกเว้นอันนึงเลยค่ะว่าถ้ามีไฝแดงนะคะเกิดขึ้นที่ไหนนะคะเป็นข้อยกเว้นว่าดีหมดเลยอยู่บริเวณไหนก็ตามนะคะ จะดีเรื่องอะไรนะต้องดูตรงเนินนั้นว่าในทางโหงวเฮ้งเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ไม่ควรตัดออกเลยค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ เน้นหนักที่หน้าผากนะ จุดกึ่งกลางหน้าผากนะ ถ้ามีขี้แมงวันเฉยๆเนี่ยเอาออกไปเลยนะคะ ดีกว่านะคะ แต่ถ้ามีไฝเม็ดใหญ่นะคะ เอาคงไว้ดีที่สุดเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะเม็ดตรงนี้นะคือจุดตาที่3ด้วยนะ บริเวณกลางหน้าผาก พวกนี้เนี่ยก็คือจะเซนส์ดีด้วยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ไฝตรงจมูกเนี่ยเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ เป็นวังสมรสหลักของสตรีนะคะ ถ้ามีไฝนะ ไฝดำนะ ไฝน้ำตาลอยู่ตรงจมูกเอาออกไปเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะสำหรับขมับนะคะ เป็นวังสมรสหลักของผู้ชายนะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวคู่ครองนะ ถ้ามีไฝตรงขมับของผู้ชายเอาออกไปเลยดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าเอาออกไปแล้วนะคะ ต้องเน้นย้ำว่าห้ามมีหลุมมีรอยนะ มีรอยแผลเป็นมีร่องรอยเอาไว้นะ ก็จะกลายเป็นเรื่องราวของโหงวเฮ้งเสียในเนินต่างๆด้วย และทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อเรื่องราวของไฝจุดต่างๆบนลำตัวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอปอและทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆมีคุณภาพแบบนี้ทุกๆวันค่ะ ใครที่อยากติดตามภาพเรื่องราวกราฟิกคลิปนี้เพิ่มเติมนะคะ เปิดไปได้ที่ Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าว FM 106 ค่ะ ต่อไปจะมีความรู้เรื่องราวอะไรในโหงวเฮ้งมาฝากอีกติดตามกันค่ะ
รายการมูมู มูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ
สนับสนุนโดย Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน แอดมาที่ Line @brushme Brush Me เพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษดีๆ เฉพาะครอบครัว Brush Me เท่านั้น